เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้
สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตำรารถนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ตามคำขอเลยนะครับมีคนขอมานะครับ เกี่ยวกับตัววีโก้เครื่อง สามพัน ที่อยู่ในคลิปนะฮะราคา สองแสน สี่หมื่นห้าพัน นะครับย้ำนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับกับวีโก้โฉมปี ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับเป็นเครื่อง สามพัน ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับว่าสมรรถนะมันเป็นอย่างไรนะครับขับดีไหมสนุกไหมนะครับมีอะไรต้องปรับต้องแก้หรือเปล่าหลังจากผมขับออกมาได้สักพักหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีคลิปที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่อันนั้นมันอาจจะไม่ชัดเจนมากนักนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวซ้ำเลยเริ่มเลยก็คือเนี่ยคันนี้ใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อย ยี่สิบเก้า สามสิบโลนะครับแถวๆนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับการันตีว่าน่าจะไมล์เดิมด้วยนะครับเพราะว่าก่อนออกมานะครับผมก็ลองเปิดฝากระโปรงหน้าดูนะครับเช็คเกี่ยวกับพวก mark โรงงานต่างๆนะครับน็อตยึดแก้มนะครับรวมไปถึงความพร้อมของเครื่องยนต์เนี่ยก็ดูดีนะครับน่าจะไมล์แท้นะฮะอันนี้การันตีไว้ก่อนเนาะเบื้องต้นนะครับแต่ค่อยไปตรวจสอบดูกันอีกทีอัตราเร่งทุกอย่างเนี่ยผมมองว่าคันนี้ค่อนข้างพร้อมนะคือกำลังเครื่องยนต์เนี่ยยังดีอยู่เหยียบออกง่ายนะครับก็นิดๆหน่อยๆนะครับก็แตะร้อยแล้วแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอัตราเร่งดีรอบต้นดีประมาณนั้นเนาะก็เป็นอาการของวีโก้ปกติซึ่งจะทำออกมาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับช่วงล่างถือว่ายังดีอยู่นะครับพวงมาลัยเลี้ยวค่อนข้างคมนะครับแล้วก็มีช่วงล่างที่ค่อนข้างดียึดเกาะดีประมาณนี้นะครับไม่ได้มีจุดไหนที่บกพร่องนะสำหรับช่วงล่างและอย่างหนึ่งเนี่ยแม็กเป็นแม็กเดิมนะครับโรงงานยางยังดูดีอยู่ก็ถือว่า ตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนอกจากที่ลองขับดูประมาณนี้นะครับช่วงล่างเบรกยางโช้คโอเคนะครับจุดบกพร่องน่าจะมีเรื่องเดียวก็คือเกี่ยวกับเบรกมือนะผมว่าเนี่ยถ้าผมดึงให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ยขับได้ครับดึงแล้วยังขับได้อยู่มันก็ตึงๆนิดๆนะครับแต่ว่ามันกินไม่ค่อยเยอะนะครับน่าจะต้องมีการ ตั้งใหม่หรือปรับใหม่นะครับสำหรับตัวเบรกมือ นอกนั้นนะครับไม่พบเจอปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าจากที่ลองขับมาเนี่ยประมาณสัก อ๋อยี่สิบโลได้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับขับสนุกเอาไว้นะครับเดี๋ยวจอดรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับอีกทีนึงเกี่ยวกับพวกภายในนะครับรวมไปถึงภายนอกนะครับแล้วก็ส่วนต่างๆของตัวรถนะครับ
เดี๋ยวมาดูภายนอกของคันนี้กันเลยนะครับก็ถ้าใครเคยดูไปแล้วนะครับก็ดูซ้ำได้นะครับสำหรับคันนี้เนาะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ดูนะครับก็ดูไว้เลยแล้วกันสำหรับคันนี้นะครับก็ตามนี้นะครับสีสวยมากๆนะครับกระจังหน้าสวยกันชนนะครับคือมันรถเดิมอะเนาะผมก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับก็ไม่ได้อวยเจ้าของนะครับแต่ว่าเห็นว่าทางเจ้าของเนี่ยเขา บอกราคามาเนี่ยคือปรับลดราคามาค่อนข้าง ถูกกว่าตลาดทั่วไปนิดหน่อยนะครับก็เหลือ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเพราะว่าก่อนหน้านี้ราคามันอยู่ประมาณ สองหก นะสังเกตดูนะครับหรือว่าหลายๆที่นะครับที่มีการขายเนาะรุ่นนี้นะครับก็อยู่ประมาณ สองหก นะครับหรือว่าหย่อนนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นนะครับคันนี้สวยนะไฟหน้ากันชนหน้านะครับก็ตามนี้นะครับแก้ม บางจัดๆนะครับมีรอยข่วนตีนแมวนิดเดียวนะสำหรับแก้มนี้สวยมากนะครับสี ยังดูเดิมๆอยู่เลย ส่วนเรื่องยางนะครับเป็นยางดันลอปนะครับอดอกยางยังเต็มอยู่แต่ปีไม่แน่ใจนะครับก็เดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับแม็กเดิมโรงงานประมาณนี้นะครับแต่ดูดีอยู่นะยางนะครับดูดีอยู่ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน เนาะอย่างที่บอกไปนะครับนี่ฮะสวยนะประตูปิดเปิดแบบคือกึ๊บมากนะครับให้ดูตรงนี้นิดนึงนี่นะครับ สวยนะประตูนะครับขอบตะเข็บต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ พร้อมใช้งานจัดๆนะฮะตามนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงโอ้โหแกะไม่ได้แข็งนะตรงเนี้ยแต่ก็ง้างได้หน่อยนึงอะประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่าเนี่ยดูจากตะเข็บสีต่างๆนะ ไม่ด่างด้วยนะครับก็จะมีด่างนิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับภายในกับภายนอกเนาะความต่าง ประตูค่อนข้างสนิทดีนะครับนะครับเสียงกึบดี ทางด้านบานนี้อ่ะดูให้เลยนะครับ แบบละเอียดนิดๆนะครับแต่ก็จะไปเร็วหน่อยเนาะสำหรับคลิปนี้ นี่ครับตามนี้นะครับรายละเอียด แผงประตูบานประตูนี่อย่างนี้เลย ทั้งคันเลยนะครับเนี่ยฮะแผงประตูบานประตูนะครับเบาะอ่ะ แถมภายในให้ก่อนนิดนึงเนี่ยฮะตามนี้ สวยนะเนี่ยภายในสวยมากๆคือของเดิมโรงงานคือใกล้เคียงมากผมบอกเลยเนี่ยไม่มีด่างไม่มีลอกไม่มีขาดไม่ยุ่ยเลยนะครับสวยจัดๆนะครับคันนี้ ครับโอเคเนาะสำหรับภายในด้านหลังเนาะห้องโดยสารก็ประมาณนี้ก่อน นะครับมาดูทางด้านนี้นิดนึงนะครับ ตัวกระบะนะครับเสียงเป็นไงฮะใสมากๆนะครับ ยางนะครับเหมือนกันนะครับสี่ล้อเป็นดันลอปเนาะแล้วก็แม็กโรงงานแชสซีสวยนะคันนี้ ไม่มีปะไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับไม่มีรอยตัดเชื่อมไม่บิดไม่เบี้ยวได้รูปปกตินะครับ ไฟด้านหลังนะครับยึดเกาะดีนะไม่โยกไม่คลอน ฝากระบะใสมากนะครับ ปิดเปิดสนิทง่ายมากนะครับเนี่ยฮะปิดเปิดง่ายนะครับกึบดี นะครับแม็กไลเนอร์นะครับผมเปิดให้ดูนิดนึง โหมีฝุ่นนะแต่ไม่มีรอยเจาะนะครับก็ตามนี้ ถือว่าโอเคอยู่ ด้านล่างเดี๋ยวผมเช็คเลยนะครับมีท่อพัก โอเคด้านล่างมีท่อพักนะครับ ยางอะไหล่ยังอยู่เพลาสวยแหนบสวยนะครับ ตามนี้ ไฟด้านนี้โอเคครับยึดเกาะดี เสียงตัวถังนะครับกระบะโอ้ใสมากนะครับประตูบานนี้อ่ะ เช็คเลยปิดเปิด โอ้โหกึบมากนะครับลูกยงลูกยางประตูเนี่ยขอบประตูนี่ยัง ดูดีอยู่เลยอะ ตะเข็บประตูสวยมากนะครับตามนี้ แผงประตู โหสวยจัดนะฮะดูนะฮะแผงประตูที่เป็นผ้ากำมะหยี่นี่คือแบบไม่เปื้อนนะครับไม่ขาดเลยนะครับดูดีฮะสวยมากนะครับมือจับ ดูดีนะครับเนี่ยฮะสวยนะผมว่า ตามนี้เลยนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้อยู่นะครับก็แจ้งเข้ามาได้เลย ประตูทางด้านคนขับนะครับอ่ะเปิดให้ดูทุกบานเลยนะครับ อืมสวยนะไม่มีตำหนิไม่ย่นไม่ยู่ของเดิมโรงงานหมดเลย รถเนี่ยคือทางเจ้าของการันตีกับผมมาแล้วรอบนึงนะครับว่าไม่เคยถูกชนอะไรเลยนะครับมีรอยเฉี่ยวนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำสีไปนานมากแล้วประมาณนั้น สวยนะอันนี้ใช้ได้ทุกจุดเลยนะครับเนี่ย อืมระบบไฟฟ้านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูขอบประตูนิดนึง แกะได้ไหมเนี่ยโอ้ยแข็งปะ เหมือนจะแข็งนิดๆนะอ่ะได้อยู่อ่ะนี่ฮะ ตามนี้นะครับ อ่านี่อย่างนี้เลยนะครับ โอเคถือว่าอ่าน่าจะการันตีไปได้ส่วนหนึ่งนะครับว่ารถเขาเนี่ยยัง ดูดีนะครับแล้วก็ไม่มีตำหนิใดๆนะครับ ภายในทางด้านนี้นะครับเนี่ยดูเบาะคนขับนะฮะเนี่ยฮะ สังเกตดูได้นะครับจากเบาะคนขับ สวยมากๆนะครับ คือผมก็ คิดว่าเจ้าของเขาดูแลรถดีด้วยแหละนะครับเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยทางด้านพักแขนนะครับ คอนโซลกลางนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยดูนะฮะ ผมว่าเขาดูแลมาดีจริงๆนะครับสำหรับเจ้าของเดิมนะครับดูนะฮะเบาะสวยมากๆนะครับตามนี้เลย อย่างนี้เลย คอนโซลนะครับอ๋อมีตำหนินิดนึงเนาะตรงเก๊ะตรงนั้นนะครับมีรอยแตกนิดหน่อยนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาหลักช่องแอร์ดีอยู่ครบเลยนะครับคันนี้จากที่ขับมาเมื่อสักครู่นี้ลืมบอกไปนะครับว่าแอร์เย็นมากคันนี้ ก็ตามนี้คอนโซลสวยนะครับรถใช้งานมาไม่ถึง สองแสน โลนะครับน่าจะไม่แท้นะสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่ามันมีตำหนิมี หรือเปล่านะครับเพราะว่ารถวิ่งน้อยเอ่อเกินไปนะครับสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันให้เดี๋ยวผมแถมนิดนึงอ่ะตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ยหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะเนี่ยสีไม่ลอกไม่ด่างเลยนะครับเนี่ย คือสวยมากนะครับเนี่ยเออผมว่าโอเคนะคันนี้ถ้าใครมองหาอยู่ราคาแค่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเองถือว่า น่าจะถูกสุดแล้วมั้งชั่วโมงเนี้ยนะครับผมว่านะฮะสำหรับส่วนตัวผมตั้งแต่รีวิวมานะอ่าก็เจอรถบ้านเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับราคานี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับว่ามีตำหนิมีจุดบกพร่องอะไรหรือเปล่าครับมาดูห้องเครื่องนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะของวีโก้คันนี้นะครับเครื่องยนต์ สามพัน ดี โฟร์ ดี หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับค่อนข้างสวย จริงๆผมก็รีวิวไปแล้วแหละนะมันไม่มีตำหนินะครับผมก็ไม่รู้จะไปหาตำหนิตรงไหนอ่ะเดี๋ยวดูให้นิดนึง เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันแห้งมากๆนะครับแก้มนะครับดูน็อตนะฮะคมกริบเลยอย่างนี้เลยนะครับน็อตคมมากนะครับคานหน้านะครับเดิมๆโรงงานนะครับอย่างเงี้ย นะครับสติกเกอร์ยังไม่ลอกเลย ตามนี้เลยนะครับเนี่ยน็อตคานนะครับน็อตแก้มอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับค่อนข้างสวยนะ ก็ไม่มีตำหนิอะไร อ่าทางด้านนี้นะครับทางด้านรางโอเคครับเนี่ยไม่มีคราบเยิ้มไม่มีน้ำมันเนาะ ก็ตามนี้นะครับไม่มีตำหนินะครับหม้อนงหม้อน้ำทุกอย่างโอเคนะท่อ นะครับนุ่มทำให้ตัวดีไม่กรอบก็ตามนั้นก็น่าจะผ่านไปนะสำหรับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนี่นะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับเห็นไหมครับตะเข็บสวยเนาะ ตะเข็บสวยมากนะครับไม่ย่นไม่ยู่ฉนวนกันความร้อนนะครับก็ยังดูดี ไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่แต่ก็มีโทรมบ้างนิดๆหน่อยๆนะตามภาษาเครื่องยนต์สามพันนะมันก็จะร้อนกว่าปกตินิดหน่อยก็ตามนี้ครับพวกปลั๊กพวกอะไรยังดูดีอยู่นะครับ
สำหรับตรงนี้มันจะมีเสียงเกี่ยวกับลูกปืนผู้เล่นิดนึงนะครับเสียงมันดังแก๊กแก๊กนิดนึงนะฮะจริงๆมันก็ยังใช้ได้แหละแต่ว่าด้วยความไม่สบายใจนะครับผมก็เลยแจ้งเจ้าของไปแล้วนะครับเนี่ยมันจะมีความดังอยู่ประมาณนึงอยู่แต่มันก็ไม่ได้ดังมากนะครับแต่ก็รบกวนนะครับมันทำให้ฟังแล้วดูไม่ smooth นะครับผมก็เลยแจ้งเจ้าของแล้วนะครับให้เขามีการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับก็เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนให้เลยนะครับประมาณนั้นนอกนั้นสำหรับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีจุดบกพร่องใดๆครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็รีวิวให้แล้วนะครับตามคำขอเนาะที่ ขอกันเข้ามานะครับว่าอยากจะดูวีโก้ไอตัวคันที่ถ่ายคลิปโละอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าใครอยากจะดูคันไหนนะครับที่รถกระบะเขาโละไปอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้พูดคุยได้โทรเข้ามาได้หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยได้ inbox ได้เนาะจะได้เอามารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับว่าสมรรถนะของตัวรถเนี่ยมันดีขนาดไหนน่าซื้อไหมสำหรับราคาที่เขาโละมาเนาะประมาณนั้น นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้นะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ